ครับสวัสดีท่านอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้ดีใจเลยครับที่ได้เข้ามาเยี่ยมท่านอาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์ครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่อาจารย์เคยบรรยายเคยสอนเนี่ย ได้เขียนลักษณะของเชื้อรา ประเภทต่างๆเนี่ยให้ดูครับ พอดีไม่ได้บันทึกไว้ครับวันนี้ ขอความกรุณาอาจารย์ช่วยสอนให้พวกเราได้เรียนรู้อีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคนะครับ เพียงแต่ว่าพอมีความรู้ ในส่วนนี้ นิดหน่อยนะครับ ก็ ถ้าพูดถึงตัวเชื้อไฟทอปธอรา นะครับไฟทอปธอรานี่เป็นราชั้นต่ำ นะพอเป็นราชั้นต่ำเนี่ย ตัวสปอร์เนี่ยในการแพร่ระบาดเนี่ย มันจะไปกับน้ำ นะครับ และตัวสปอร์เนี่ย มันจะมีหางว่ายไปกับน้ำได้ นั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความชื้นสูง มีน้ำ ตัวเชื้อก็จะแพร่ไปอย่างรวดเร็ว นะครับ อย่างเช่นกรณีที่ น้ำขังระบบรากเนี่ย เชื้อราก็จะว่ายไป ตามน้ำที่น้ำขังอยู่ตรงนั้นนะไปยังส่วนของรากอื่นๆได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดของเชื้อจะไปได้อย่างรวดเร็วมากถ้า
ครับ
รากอยู่ในสภาวะที่ถูกน้ำท่วมขังอยู่
ครับ
นะครับ ส่วน พืชที่เป็นพวกชั้นสูงอีกกลุ่มอีกหลายๆกลุ่มเนี่ยนะครับพวกไม่ใช่พืชนะพวกเชื้อรานะครับ เชื้อราชั้นสูงอีกหลายๆกลุ่มเนี่ยนะครับ การแพร่ระบาดส่วนใหญ่ก็จะเป็น สปอร์ที่ปลิวไปกับลม หรือบางชนิดเนี่ยอาจจะมีลักษณะเหนียวนิดนึงก็จะไปกับลมฝน
ครับ
นะครับ อย่างเช่นเชื้อพวกแอนแทรคโนสเนี่ยนะฮะก็จะไปกับลมฝน นะครับ หรือบางครั้งตัวสปอร์ก็สามารถปลิวไปเองได้ นะแต่ ในอีกหลายๆอย่างอย่างเช่นเชื้อฟิวซาเรียมตัวสปอร์ปลิวไปกับลมได้อย่างรวดเร็วครับ
ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์แล้ว เรียนถามในกรณีที่น้ำท่วมเนี่ยครับความสามารถของเชื้อ ราประเภทต่างๆเนี่ยที่จะอยู่ในสภาวะน้ำท่วมแล้วไหลหรือไม่ไหลเนี่ยมีความสามารถต่างกันไหมครับอาจารย์
ปกติถ้ามีน้ำขังเมื่อไหร่มันก็เป็นช่องทางให้ตัวสปอร์ของ พวกเชื้อที่เป็น ที่มันมีหางนะสำหรับว่าย
ครับ
ไปได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้วล่ะครับ
ครับ
นะครับ ส่วน เชื้ออื่นๆก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นชนิดของเชื้อประเภทไหน
ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์แล้วปริมาณออกซิเจนในน้ำในขณะน้ำท่วมเนี่ยมีผลต่อการแพร่เชื้อมากไหมครับอาจารย์
มีครับ
อืม
มีแน่นอนครับเพราะเชื้อราหลายๆอย่างเนี่ยและจุลินทรีย์หลายๆอย่างเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ต้องการ
ครับคือ
ไม่ต้อง มีการหายใจแบบไม่ต้องใช้ออกซิเจนก็ได้นะครับ
อ๋อ อาจารย์แล้วมีออกซิเจนกับไม่มีออกซิเจนเนี่ยก็คือ ปริมาณการขยายของเชื้อพวกนี้ต่างกันมากไหมครับอาจารย์
ถ้า มีออกซิเจนเนี่ยระบบรากยังสามารถหายใจได้
ครับ
นะงั้นความแข็งแรงของระบบรากมันก็ยังมีภูมิคุ้มกันในตัวได้ดีกว่า
ครับ อาจารย์ถ้าบอกว่าระบบรากหายใจยังหายใจได้อยู่เนี่ยแสดงว่าความเชื้อเนี่ยก็ยังสามารถเข้าไปในลำต้นพืชได้
ก็ยังสามารถได้แต่ว่าโอกาสน้อยกว่า นะครับ เพราะความแข็งแรงคือภูมิคุ้มกันของตัวต้นจะดีกว่าครับ
อ๋อ ครับครับอาจารย์ครับ รบกวนอาจารย์ช่วยเขียน ลักษณะของเชื้อให้ดูอีกสักครั้งได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ถ้าเป็น สมมุตินะฮะถ้าเป็นสปอร์ของพวก ไฟทอปธอรานะครับนะ
ครับ
มันจะมีลักษณะเป็นแบบสองหางนะครับ นะ
อืม
หางตัวนี้ก็เป็นตัวที่ช่วย ให้ตัวสปอร์เนี่ยว่ายไปยังเป้าหมายได้นะครับ
ครับครับ
ส่วน เชื้อถึงสปอร์ของพวกฟิวซาเรียมเนี่ยนะครับ
ครับ
นะจะมีลักษณะเหมือนกับคล้ายเป็นเสี้ยว นะเป็นเสี้ยววงพระจันทร์นะครับ นะลักษณะจะเป็นแบบนี้พวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะปลิวไปกับลม นะครับ
อืม
หรือสปอร์บางอย่างก็จะมีลักษณะที่เป็นลักษณะกลมนะครับ
ครับ
นะ อย่างเช่นพวกแอนแทรคโนสพวกนี้นะครับ
ครับ อาจารย์ถ้า มีสองหางเนี่ยนะครับไฟทอปธอร่าเนี่ยมันจะมีความสามารถในการเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า เชื้อตัวอื่นไหมครับอาจารย์
มันก็ต้องมีน้ำอะครับ
ต้องมีน้ำใช่ไหมอาจารย์
นะต้องมีน้ำเป็นตัวพาไป
ครับ อืม
งั้นการแพร่ระบาดก็จะไปกับน้ำ
ครับแล้วก็เข้าสู่ลำต้นพืช
เข้าสู่ตัวรากหรือตามเปลือกหรือตามกิ่งหรือทางใบ
ครับอาจารย์
นะครับก็สามารถไปกับ น้ำฝนได้
อ๋อน้ำฝนได้ด้วยนะครับอาจารย์
นะก็ลมฝนเป็นตัวเวลาลมพัด นะก็มันก็สะบัดไปได้ครับ
งั้นก็แสดงว่าถ้าเป็นสปอร์ถ้าลมฝนก็เข้าทาง ผิวใบพืชปากใบพืชได้
ทางใบได้หมดครับ
ครับอาจารย์ คราวนี้ถ้าช่วงสภาพอากาศร้อนนี่การระบาดของเชื้อจะรุนแรง เหมือนช่วงหน้าฝนไหมครับอาจารย์ครับ
ก็แล้วแต่ ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของตัวเชื้อครับ
อ๋อครับครับอาจารย์ครับ แล้วแนวทางการป้องกันกำจัดครับอาจารย์ครับ
คือในช่วงฤดูหน้าฝนเนี่ยโอกาสการแพร่ของเชื้อจะมีโอกาสมากกว่า
ครับ
นะครับเพราะมันสามารถไปกับลมฝนได้แล้วก็ความชื้นเนี่ยความชื้นในอากาศเนี่ยเป็นตัวเอื้อ นะต่อ ความยืนยาวการมีชีวิตของตัวสปอร์อยู่แล้วครับ
อ๋อครับครับอาจารย์แล้วทำไม สาเหตุของการระบาดฟิวซาเรียมทำไมมันเยอะแล้วก็จัดการยากกว่าเชื้ออื่นๆครับอาจารย์
คิดว่าไงนะครับ
การระบาดของเชื้อฟิวซาเรียมครับอาจารย์
อ๋อครับ
มีการจัดการยากกว่าการระบาดของสายพันธุ์อื่นๆครับอาจารย์
เชื้อฟิวซาเรียมเนี่ยมัน เป็นเชื้อ ที่จัดการค่อนข้างยาก
ครับ
เพราะตัวเชื้อเนี่ยปรับตัวได้ค่อนข้างรวดเร็วมาก
อ๋อ
นะครับ สามารถปรับ ภูมิต้านทานในตัวมันเองเนี่ยได้ค่อนข้างรวดเร็ว
ครับ
ขณะเดียวกัน ฟิวซาเรียมยังเป็นกลุ่มที่ เป็นทั้ง ที่เป็นหากินกับซากพืชที่ตายแล้วก็ยังได้นะครับ
อ๋อ
ทำให้มันยากต่อการที่จะจัดการ
ก็คือต้นไม้หรือเศษซากพืชเนี่ย ที่ตัดออกไป
ก็ยังเป็น
รอบๆสวนเนี่ยเชื้อระบาดได้อยู่
เชื้อก็ยังเป็นที่พัก
อ๋อเป็นที่พัก
ยังเป็นที่พักของตัวเชื้อได้นะครับ
อ๋อครับแล้ววิธีการแก้ไขที่ดีอะครับอาจารย์ต้องทำยังไงครับอาจารย์
ก็ต้องเป็นเรื่องของการจัดเขตกรรมทีนี้ถ้าเป็น พืชล้มลุกก็คงต้องใช้ วิธีการปลูกพืชหมุนเวียน นะ อย่างเช่นกรณีของ แตงโมเนี่ยนะถึงแนะนำว่าไม่ให้ปลูกซ้ำที่
ครับ ครับ
นะถ้าปลูกซ้ำที่ส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหาเชื้อ นะที่มีการปรับตัวนะครับ
ครับครับ อาจารย์ท้ายสุดครับเมื่อเกือบ20 ปีที่แล้วอาจารย์คิดเรื่องการสร้างสวนไม้ผลยุคใหม่
ครับ
ตอนนี้ผ่านมาอีกเกือบ20 ปีเนี่ย อุณหภูมิมันเปลี่ยนไปครับอาจารย์มีอะไรที่เกี่ยวกับการสร้างไม้ผลยุคใหม่ที่อาจารย์จะแนะนำเกษตรกรสักเล็กน้อยก่อนไหมครับอาจารย์
สิ่งสำคัญก็คือต้องมีน้ำ นะแล้วก็ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งเนื่องจากอุณหภูมิมันสูงขึ้น
ครับ
นะ สิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะมาช่วย นะปรับสภาพได้ก็คือ น้ำ ที่จำเป็นจะต้องใช้ระบบของการพ่นน้ำในอากาศ
ครับ
นะครับเพื่อเพิ่มความชื้นสัมผัสกับลดอุณหภูมิไปพร้อมกันในตัวด้วย
อืมครับ
นะในอนาคตเชื่อว่า สิ่งนี้นะระบบของการพ่นน้ำในอากาศเนี่ยจะเป็นตัว ที่เป็นตัวตัดสินพื้นที่การปลูกไม้ผลในประเทศไทย
ครับ
นะครับ
อาจารย์ความชื้นสัมผัสที่เหมาะสมอยู่สักราวๆเท่าไหร่ครับอาจารย์
ขึ้นอยู่กับพืชครับ
ครับ
ขึ้นอยู่ชนิดพืช
ครับ
นะครับเพราะพืชบ้านเรามันก็ยังมีทั้ง พืชที่ต้องการความชื้นสูงอย่างเช่นกลุ่มทุเรียนกลุ่มเงาะมังคุดนะพวกนี้
อ๋อ
ถ้าต่ำกว่า 60% ก็มักจะมีปัญหาครับ
อ๋อครับครับอาจารย์ ครับครับก็วันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงที่ให้ความรู้ครับยังไงโอกาสหน้าขออนุญาตเข้ามาเยี่ยมอาจารย์แล้วขอความรู้อีกครับอาจารย์ครับ
ครับได้ครับ ได้ครับด้วยความยินดีครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ